สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค covid-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้อย่าลืมนะครับ เราจะต่อสู้กับ covid-19 ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างนะครับ จะช่วยเป็นอย่างมากครับ วันนี้มาดูนะครับ วันนี้เรามีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในประเทศ สามพัน รายครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า ราย จากต่างประเทศ ห้า ราย จากเรือนจำ หกร้อยสี่สิบ รายครับ ทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น covid-19 ทั้งหมด สองแสนสองพันสองร้อยหกสิบสี่ รายนะครับ วันนี้เรามีผู้ที่เสียชีวิต สิบเก้า คนด้วยกันครับ ทำให้เรามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คนครับ เราก็ยังมีอีก สามหมื่นแปดพันหกสิบเอ็ด รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลสนาม สองหมื่นห้าพัน กว่าราย โรงพยาบาลทั่วไป หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ารายครับ ที่มาดูครับผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้ สิบเก้า คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผู้ที่เสียชีวิต สิบเก้า คนวันนี้ครับ เป็นชาย สิบเอ็ด หญิง แปด พอๆกันนะครับ อายุตั้งแต่ สามสิบสี่ ปีถึง เก้าสิบสอง ปีครับ ค่ากลางอายุคือ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุครับ มีผู้ที่เป็นผู้ที่เสียชีวิตมากนะครับ เราพบในจังหวัดไหนบ้าง พบในกรุงเทพมหานคร สิบเอ็ด รายครับ สมุทรปราการ สาม ราย สระบุรี สอง รายนะครับ จังหวัดละหนึ่งรายก็มีนครศรีธรรมราชกับปราจีนบุรีและยะลาครับนะครับทีนี้มาดูครับ มาดูว่าผู้ที่เสียชีวิตวันนี้มีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะครับ พบว่าไม่มีโรคประจำตัว สอง รายครับ ความดันโลหิตสูงมากที่สุดนะครับ ถัดมาเป็นเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ ไต ปอดนะครับ ใน สิบเก้า รายวันนี้ติดมาจากที่ไหนมากที่สุดครับ ติดมาจากคนในครอบครัวมากที่สุดครับ คือ หก รายนะครับ ติดจากคนอื่นๆอีก ห้า รายครับ เช่นเพื่อนร่วมงานผู้ป่วยช่างโรงพยาบาลนะครับ รับประทานอาหารร่วมกันนะครับ เดินทางเข้ามาในพื้นที่ระบาด สาม รายครับเข้าไปในสถานที่แออัดพลุกพล่าน สอง ราย เช่นห้างธนาคารนะครับ อาชีพเสี่ยงหนึ่งรายคือค้าขาย ไม่ระบุ สอง รายครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ยังติดมากที่สุดคือ คนสู่คน แล้วก็ในครอบครัวครับมากที่สุดครับ จึงจำเป็นต้องระวังนะครับ สวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างเสมอนะครับ มาดูกันต่อครับ มาดูต่อว่า ในวันนี้นะครับ เรามีตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อใหม่ สามพัน รายนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจที่สำคัญก็คือติดเชื้อในประเทศครับ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า รายนะครับ ส่วนในเรือนจำ หกร้อยสี่สิบ รายนี้ไม่มีปัญหาครับ เป็นพื้นที่ปิดจะไม่แพร่ระบาดมาข้างนอก เพียงแต่กักตัวแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ ติดเชื้อจากต่างประเทศ ห้า ราย ถ้ามาถูกต้องตามช่องทางก็ไม่แพร่ระบาดในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นติดเชื้อในประเทศวันนี้ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า รายมีอยู่สองพวกครับ พวกหนึ่งพบในโรงพยาบาลคือผู้ที่มีอาการนะครับ ผู้ที่มีอาการไปตรวจเชื้อเจอเป็น covid-19 ก็จึงรักษาโรงพยาบาลครับ มีทั้งหมด หนึ่งพัน แปดร้อยสิบสี่ รายนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งครับไม่มีอาการไม่ทราบเลยว่าเป็น COVID-19 นะครับ จึงจำเป็นครับต้องไปขอตรวจไปสุ่มตรวจเรียกว่าตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนนะครับ มี ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รายครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับ การติดเชื้อในประเทศนะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า ราย ซึ่งตัวเลขวันนี้พอๆกับเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเพราะว่ากลุ่มที่เป็นในโรงพยาบาลนี้เนี่ยพวกนี้มีอาการต้องรักษานะครับ พวกนี้คือจุด สิ้นสุดของการที่ติดเชื้อแล้วก็มีอาการแล้วก็เป็นแล้วก็รักษาโรงพยาบาลนะครับ ส่วนอีกกลุ่มนึงครับ มีติดเชื้อแต่ไม่มีอาการ พวกนี้แหละครับเป็นตัวที่แพร่ในชุมชน เพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ตรงนี้ถ้ามีมากนะครับ มันก็ยังมีการหลบซ่อนติดใน ชุมชนได้อีกอีกเยอะครับ วันนี้น้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขก็ไม่ต่างจากเมื่อวานนี้นะครับ มาดูกันต่อครับ เราทราบตัวเลขแล้ว มาดูจังหวัดครับ จังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาด เรามีทั้งหมดเลย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดครับ แต่จังหวัดที่มีมากคือจังหวัดที่มีคนอยู่เยอะ ก็คือจังหวัดที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งจังหวัดใหญ่ๆในภาคต่างๆนะครับ มาดูกันเห็นชัดๆได้เลยนะครับ ว่ากรุงเทพมหานครครับ เรามีผู้ติดเชื้อสะสม ห้าหมื่นสี่พัน กว่ารายนะครับ ในเรือนจำมี สามหมื่นสามพัน กว่าราย ประมาณครึ่งกว่าๆของกรุงเทพมหานครนะครับ มาดูจังหวัดอื่นครับ สมุทรปราการมีสะสมแล้ว หนึ่งหมื่น กว่ารายนะครับ นนทบุรีมีสะสมแล้ว แปดพัน กว่ารายนะครับ เพชรบุรีสะสมแล้ว เจ็ดพัน กว่ารายนะครับ ปทุมธานีสะสมแล้ว ห้าพัน กว่ารายนะครับ ชลบุรีสะสมแล้ว ห้าพัน กว่ารายนะครับ สมุทรสาครสะสมแล้ว สี่พัน กว่ารายครับ เชียงใหม่ สี่พัน กว่ารายครับ นครปฐม สองพัน กว่าราย สงขลา สองพัน กว่าราย ประจวบคีรีขันธ์ สองพัน กว่ารายนะครับ เห็นไหมครับ จังหวัดใหญ่ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น จึงชัดเจนนะครับว่าผู้ที่ติดเชื้อมาจากคนด้วยกันนะครับ มาดูต่อครับ มาดูสัดส่วนนะครับ สัดส่วนระหว่างกรุงเทพมหานครบวกปริมณฑลเทียบกับอีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด พบว่าเป็น สองจุดหก ต่อหนึ่ง นะครับ สองกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ แค่จังหวัดกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็เป็นถึง สอง เท่ากว่าๆของอีก เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดแล้วนะครับ มาดูต่อครับ กรุงเทพมหานครเทียบกับปริมณฑลพบว่าพอๆกันครับ หนึ่งต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นแสดงว่าตอกย้ำว่ากรุงเทพมหานครจังหวัดหนึ่งกับปริมณฑลอีกกลุ่มหนึ่ง พวกนี้มีการแพร่ระบาดเยอะนะครับ มาดูต่อครับวันนี้ครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดที่จังหวัดไหนบ้างมากน้อยอย่างไรนะครับ กรุงเทพมหานครครับ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ตัวเลขก็น้อยกว่าเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสมุทรสาปราการครับมีเพิ่มขึ้น สามร้อยสามสิบหก รายนะครับ ปทุมธานี สองร้อยสอง รายเพิ่มขึ้นนะครับ สมุทรสาคร หนึ่งร้อยหกสิบสาม รายเพิ่มขึ้นครับ นครปฐมลดลง แปดสิบแปด รายนะครับ ระนองเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบหก ราย ฉะเชิงเทรา เจ็ดสิบสอง รายครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจังหวัดที่มีเกินร้อยขึ้นไปนะครับ มากที่สุดคือสมุทรปราการ ก็แสดงว่ามีการแพร่ระบาดมากขึ้นนะครับ ปทุมธานี สมุทรสาครนี่ครับตัวเลขที่บอกให้เห็นได้ชัดว่าวันนี้ ปริมณฑลครับมีการแพร่ระบาดมากขึ้นนะครับมาดูต่อครับ เราทราบแล้วว่าจังหวัดไหนมีเฉลี่ยเป็นอย่างไรนะครับวันนี้มาดูครับมาจากต่างประเทศต่างประเทศมีห้ารายนะครับมาจากญี่ปุ่นหนึ่งรายสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หนึ่งรายซาอุดิอาระเบียหนึ่งรายเบลเยียมหนึ่งรายกัมพูชาหนึ่งรายกัมพูชาก็เป็นคนไทยอีกนั่นแหละครับเข้ามาจากช่องทางธรรมชาติอันนี้เนี่ยจะทำให้แพร่ระบาด ท่านมาพร้อมโลกครับทำแพร่ระบาดไปสู่คนในประเทศได้นะครับจำเป็นครับอย่าให้มีการทำเช่นนี้นะครับมาดูต่อครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาดูหลังจากทราบแล้วนะครับว่าจังหวัดเจ็ดสิบจังหวัดมีจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูครับมาดูการแพร่ระบาดในประเทศดูกราฟก่อนเลยครับ กราฟแท่งสีน้ำเงินนะครับ บนแท่งสีน้ำเงินก็เป็นแท่งสีเหลืองบนแท่งสีเหลืองก็มีแท่งสีเทาแท่งสีน้ำเงินก็เป็นการบอกว่าผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลสีเหลืองก็คือผู้ที่อยู่ในชุมชนนะครับไม่มีอาการนะครับ สีเทาก็คือผู้ที่อยู่ในเรือนจำเพราะฉะนั้นจากกราฟจะเห็นเลยครับว่าแท่งสีน้ำเงินค่อยๆเพิ่มขึ้นครับจากหนึ่งเมษายนถึงยี่สิบสี่เมษายนจากนั้นจะค่อยๆชะลอตัวลงแล้วก็คงที่นะครับคงที่ระยะหลังนี้จะมากขึ้นเล็กน้อยคงที่ที่มากขึ้นเล็กน้อยนะเพราะฉะนั้นตัวเลขอันนี้เป็นตัวเลขที่น่าจับตามองครับนะครับถ้ามากขึ้นเรื่อยๆอันนี้จะไม่ดีแต่วันนี้ตัวเลขลักษณะกราฟเช่นนี้ยังบอกได้ว่าเราคุมได้อยู่นะครับรวมทั้งสีเหลืองนะครับซึ่งในชุมชนเราพบว่าหลังๆนี้พบไม่มากนักน้อยกว่าแต่ก่อนนี้เพราะฉะนั้นแสดงว่าในชุมชนจะมีน้อยลงนะครับ แนวโน้มจึงเป็นอ๋ออีกอันหนึ่งครับในเรือนจำก็จะค่อยๆหายไปนะครับเพราะแนวโน้มนะครับแนวโน้มน่าจะดีขึ้นเพราะวันนี้คุมได้อยู่ถ้าเรามีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นจึงจะคุมได้แทบทั้งหมดนะครับรวมทั้งการฉีดวัคซีนด้วยเพราะฉะนั้น พี่น้องทุกคนต้องช่วยกันครับสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างตรงนี้เป็นตัวจุดสำคัญที่ทำให้มีการลดการแพร่ระบาดโดยที่ไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้วัคซีนโดยตัวพวกเราด้วยกันเองครับนะครับเพียงแต่มีวินัยเท่านั้นเองนะครับมาดูต่อครับมาดูในแผนที่ประเทศไทยครับเป็นการแสดงว่าต่างจังหวัดมีจำนวนผู้ติดเชื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับจะเห็นว่าสีเขียวไม่เกินสิบรายไม่มีสีคือศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแทบทั้งประเทศเรายังมีบริเวณที่มีผู้ที่ติดเชื้อน้อยในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญครับ เที่ยวนี้ยี่สิบสี่จังหวัดครับไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เลยนะครับที่มาดูครับต่างจังหวัดมีการแพร่ระบาดไปที่ในคลัสเตอร์ไหนบ้างพบว่าคลัสเตอร์โรงงานมีมากที่สุดครับนะครับอยู่ในหลายจังหวัดในหลายภูมิภาคนะครับตลาดมีส่วนน้อยครับชุมชนปานกลางแคมป์คนงานก็ปานกลางครับแคมป์คนงานก็เฉพาะจังหวัดใหญ่ๆเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขโรงงานวันนี้ที่มีเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในปริมณฑลหรือในจังหวัดอื่นๆ เรากำลังจะมีมาตรการที่เรียกว่า Good Factory Practice กับ Thai Stop COVID ร่วมช่วยกันทำให้เป็นโรงงานปลอดโควิดครับต้องช่วยกันทำครับแล้วก็มีการตรวจสอบอย่างตลอดเวลาจึงจะลดการระบาดได้นะครับตัวเลขการระบาดต้องลดลงควรจะลดลงวันนี้ก็ลดลงแล้วนะครับจะเห็นว่าคลัสเตอร์ใหญ่ๆไม่มีแล้วมีคลัสเตอร์ประมาณไม่เกินห้าสิบคนที่เป็นมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครับ แนวโน้มควรจะดีขึ้นครับมาดูต่อครับนี่คือเหตุการณ์ในต่างจังหวัดนะครับมาดูเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานครครับ กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่มีคนอยู่มากประมาณ สิบ ล้านคน เพราะฉะนั้นเรามีทั้งหมด แปดสิบห้า คลัสเตอร์ครับ แล้ววันนี้เรามีคลัสเตอร์ใหม่อีกหนึ่งคลัสเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นที่ใดมีคนครับที่นั่นมีการระบาด เพราะฉะนั้นการระบาดในกรุงเทพอยู่ที่ไหนบ้างครับ อยู่ที่ชุมชนที่อยู่อาศัย อยู่ในที่ทำงาน ตลาด เรือนจำ ทำเลค้าขายที่มีผู้คนอยู่หนาแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ครับจึงเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดถึง แปดสิบห้า คลัสเตอร์ในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็มาดูครับ แล้วแบ่งเป็น สาม พื้นที่ครับ สีแดง สีเหลือง สีเขียว สีแดงคือพื้นที่ยังมีผู้ที่ติดเชื้อ ในระยะ สิบสี่ วันนี้ยังมีอยู่นะครับ มีทั้งหมด หกสิบสี่ คลัสเตอร์นะครับ สีเหลืองครับ มีผู้ไม่ติดเชื้อ ไม่ติดเชื้อเลยนะครับ ใน สิบสี่ วันที่แล้วมา มี สิบสอง คลัสเตอร์ แล้วก็สีเขียวคือไม่มีผู้ติดเชื้อ ยี่สิบแปด วันนี่หมายความว่าหายแล้ว มี หก คลัสเตอร์ครับ เพราะฉะนั้น หกสิบสี่ คลัสเตอร์ยังเป็นตัวเลขใหญ่อยู่นะครับ ที่ยังมีผู้ติดเชื้ออยู่ทุกวันในวันนี้ ต้องช่วยกันครับ ทำให้ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้น คนในกรุงเทพมหานครครับ ท่านไปไหน ท่านอย่าลืมครับ ห้ามถอดหน้ากากนะครับ ถอดหน้ากากให้น้อยที่สุด ท่านจำเป็นต้องอยู่ห่างผู้คนด้วยนะครับ ส่วนคลัสเตอร์ในกรุงเทพมหานครเป็นอะไรมากๆสุดครับ พบว่าเป็นในแคมป์คนงานมากที่สุด ถัดไปเป็นสถานประกอบการนะครับ แล้วก็ชุมชนตลาดจะน้อยกว่านะครับ มาดูกันต่อครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ กทมได้มีวิธีการถึงเรื่องของแคมป์ที่เรียกว่า Bubble and Seal น่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะกักตัวให้พวกนี้อยู่ในพื้นที่นั้นไม่ออกมาข้างนอก ยี่สิบแปด วันนะครับ แล้วก็ตลาดก็มีการควบคุมตามมาตรการต่างๆ เพราะฉะนั้นในอนาคตนะครับ น่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามมาต่อไปครับ ดูในสิ้นเดือนนี้ว่าภาพจะเป็นอย่างไร วันนี้ตัวเลขในกรุงเทพมหานครก็คือตัวเลขของของประเทศไทยก็คุมอยู่ครับนะครับ แต่ว่าจะคุมอยู่ค่อยๆมีเพิ่มขึ้นเล็กน้อย คอยติดตามกันต่อแล้วกัน พรุ่งนี้ปรืนนี้นะครับ มาดูต่อครับ เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือมาตรการเชิงรุกที่เราจะต้องฉีดวัคซีนนะครับ ทุกคนต้องรับการฉีดครับ แต่วันนี้วัคซีนยังมาช้า มีความต้องการสูงนะครับ วันนี้ครับ วันนี้เราฉีดได้ประมาณเมื่อวานครับ สามแสนกว่าเข็มนะครับ เพราะฉะนั้น ในเป้าหมายต้องการให้ได้ ห้าสิบ ล้านคนภายในปีนี้นะครับ ทั้งหมดถึงวันนี้ปัจจุบันนี้เราฉีดแล้ว หนึ่ง เข็ม เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ ล้านคน สอง เข็ม สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ ล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นในปลายปีนี้ต้องให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือเวลาอีกประมาณ หก เดือนต้องให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตามกันต่อไปครับ ขณะนี้จังหวัดที่เราเน้นมากนะครับ ภูเก็ต สมุย กรุงเทพมหานครนะครับ ภูเก็ตฉีดได้แล้ว หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สมุย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพมหานคร สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เราต้องการจะเปิดภูเก็ต หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะครับ ให้มีการท่องเที่ยวได้ ต้องฉีดให้ครบ ให้ได้ครบให้มากที่สุดครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ติดตามมันต่อไปครับ แล้วก็ ท่าน ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ได้เรียนให้ทราบแล้วว่าในปลายปีนี้ต้องให้ได้ครบตามเป้าหมายทั้งหมดครับนะครับ แล้วก็วันนี้ครับนะครับ ยังมีการแพร่ระบาดอย่างเยอะอยู่ในโลกนี้นะครับ แล้วก็ในชายแดนวันนี้ก็มีการแพร่ระบาด จากชายแดนนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง คนก็ลดลงจากวันก่อนนะครับ วันนี้ก็มีการเปิดเรียนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเปิดเรียนนี่สำคัญครับ ครูนักเรียนโรงเรียนนะครับ ก็ได้ มีมาตรการตาม ไทย Stop COVID นะครับเพราะฉะนั้นจึงช่วยกันครับทำให้เกิดความปลอดภัยของเด็กนักเรียนนะครับ พื้นที่ที่ยังให้คนที่เข้าไปเรียนในห้องเรียนไม่ได้ก็คือสี่จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ นอกจากนั้นตามพื้นที่ครับก็แล้วแต่ จังหวัดนั้นนะครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ